สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงเบี้ยบักพริกงามๆเพื่อมีผู้อยากได้ไปปลูกเนาะจ้ะเนาะ พิกัดกสิอยู่บ้านท่าโพธิ์ศรี ตำบลท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลจ้ะ เจ้าของเพิ่นกำลังลกไปขาย น่าสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
ก้าบักพริกนี้เป็นบักพริกพันธุ์ไหนจ้ะ
บ้านพื้นบ้านจ้า
พันธุ์พื้นบ้านเฮา
แมน
พ่อลกแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แมนจ้าพ่อดกปลูกแล้ว
พอลกพอปลูกแล้ว อายุมันโดนปานใดล่ะจ้ะนี่
นี่บ่
อืม
เดือนเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งแล้ว
จ้ะ
บาดนี้เฮาเฮาเฮาไปปลูกในซ้ำนี่โดนปานใดมันสิเป็นหน่วย
ประมาณสองเดือน
อีกสองเดือนเนาะ
แมนจ้ะ
อืม ขายจังไดจ้ะนี่นับต้นบ่
แม่นจ้ะร้อยละเจ็ดสิบบาท
ร้อยต้นเจ็ดสิบบาท
แม่นจ้ะ
โอ้ อันมีเบอร์โทรบ่น่ะ
นี่จ้า
ขอเบอร์โทรแหน่เพื่อพี่น้องเฮาอยากได้
มันสิมันสิย่างหลายปานนั่นอยู่บ่
<laughs>
มันสิย่างหลายเพราะพี่น้องเพิ่นสิมาอยากได้อยู่
พี่น้องพี่น้องใกล้ๆนี่ละ <laughs> แถวแถวเฮานี่เพื่ออยากได้ไปปลูก
ศูนย์แปดห้า
จ้า
ศูนย์สองสี่
จ้า
สามสี่สี่ห้า
จ้า เดี๋ยวสิแปะไว้ให้อีกเทื่อนึง โทรมาถามเบิ่งเด้อพี่น้อง ซื้อซื้อแม่หยังก็จ้ะ
ซื้อเอาเอาซื้อเหรียญมาจังชื่อง่ายซื้อแม่จอย
แม่จอยเนาะ จ้ะร้อยต้นเจ็ดสิบบาทก็พ่อพ่อซื้อไปปลูกอยู่เด้อพี่น้องนี่ ผ่านมาทางนี้ก็เลย แวะ ถามเพิ่นเบิ่งให้นะจ๊ะเพื่อพี่น้องเฮาอยากได้ งามแฮะ ติดทางดำเลยเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้หลายแปลงอยู่จ้ะนี่ พอดีปลูกเลย
อ่ามาซื้อเด้อมันสิเฒ่าเบิด
อืม เปล่ามาซื้อแล้ววะ
มันสิเฒ่าเบิดกายปู่
<laughs> โอ้มันสิกลายปลูก เบี้ยบักพริกงามงาม
จำนี่แล้วพอดี
เนาะ เอาไปปลูกลงดิน สองเดือนได้กิน
ประมาณสองเดือน
บ้านอยู่ไสค่ะนี่อยู่อยู่ใกล้กับนี่อยู่บ่เฮือน
แม่นจ้ะ
โอ้เฮือนก็อยู่นี่เนาะ โอ้นั่นจ้ะพี่น้อง มาหาเพิ่นอยู่เฮือนก็ได้เด้อตรงข้ามหมองเพิ่นขายต้นไม้กับขายกับข้าวเนาะน่ะเนาะ เฮือนเฮือนน่ะ ติดธงหน้าติดทางดำจ้ะพี่น้องเลยแยกท่าโพธิ์ศรีมาหน่อยเดียว ฝากมาซื้อไปปลูกพี่น้องฝนมาแล้ว <laughs> ปลูกไว้กิน ปลูกหลายๆได้ขายย้อนได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบักพริกมันมีราคานะ
ขาย
จ้ะ น้าพอสิแนะนำวิธีปลูกให้นำได้บ่ เฮาเฮาปลูกนี่เฮาเอาหยังรองก่อนบ่จ้ะ
บ่จ้ะก็คืออยู่นี่ก็บ่ได้ฮ้องหยังแล้วเฮ็ดคูมันขึ้นแล้วก็เหน็บไปติคันสิใส่ก็มันติดพู้นติ
บ่
แม่น
โอ้
มันติดต้นมันแข็งลำต้นมันแข็งเราก็สั่งใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
อืม
อ้อยฝุ่นอ้อยปุ๋ยไปซั้นแหล้ว
โอ้กะว่าให้มันติดเกือบเดือนบ่น่ะ
พู้นแหล้ว
พู้นแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันรากเดินแตกยอดบ่
แม่นจ้ะ
เฮาจั่งเริ่มใส่เด้อพี่น้อง
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วก็อั่นมันแตกง่าแตกดอกออกมันก็เป็นหน่วยหั้นตั่วบาด
โอ้
แม่นสิยาก
เพิ่นสิมักปุ๋ยหยังน่ะบักพริกนี่
ปุ๋ยหมากปุ๋ยสิบห้า
สูตรสิบห้าเนาะ
เวท จ้ะ
สูตรเสมอบ่
ปุ๋ยสิบห้าสิบห้าก็คืออยู่นี่ก็ใส่แต่สิบห้านั่นล่ะ
โอ้ ใส่
ก็อันแล้วแต่ผู้มักกะปุ๋ยหมาก
ปุ๋ยหมาก
ประเภทปุ๋ยหมากว่าซั่นซะ
กาหยังก็ได้เนาะ
จ้าหาหยังก็ได้
อืม แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง
อยู่นี่ก็ใส่แต่กากระต่ายนั่นล่ะ
โอ้
กากระต่าย
อืม
ยังเปื่อยไว้เนี่ย
อืม <laughs> บาดนี้เฮาเฮาการใส่ปุ๋ยนี่เฮาออยไปเรื่อยๆบ่น่ะหลังจากมันติดแล้ว เฮาใส่ดุดุโดนใส่โดนดุปานใด
ก็ อาทิตย์ สองอาทิตย์ต่อเทื่อ
โอ้สองอาทิตย์ต่อเทื่อ
คันมันอันนี้สองอาทิตย์ต่อเทื่อคันมันบ่งามคันใส่หน่อยก็แล้วแต่
โอ้
ใส่หลายมันก็สิตาย
โอ้คันใส่หลายมันก็สิตาย
ตายเหนียวมันเข้ม
โอ้ออยใส่ต้นหนึ่งนี่ประมาณถึงช้อนบ่น่ะช้อนโต๊ะช้อนแกงบ่
บ่บ่ประมาณครึ่งช้อนต่อต้น
ประมาณครึ่งช้อนต่อต้น
แม่น
โอ
เราอ้อย้มาเราอ้อยตอนมันน้อยน้อย
อืมอืมอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิตายว่าซั่น
ตายแล้วอ้อยกะว่ามันสิแตกแหนงแตกหยังออก
อืม
ก็ต้องค่อยอ้อยไปเรื่อยๆติ
โอ้กะว่ามันแตกแหนงแตกง่า
เก้ามื้อสิบมื้อก็อ้อยเทื่อหนึ่งไปซั้นติ
อืม เพิ่มเพิ่มให้เพิ่นเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าปลูกทิ่มๆไว้ก็สิได้กินบ่น่ากะว่า แบบบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังธรรมชาติ
ได้กินยากอยู่ซั้นแหล้วล่ะ
ยากอยู่เนาะ
ซุมื้อนี้
โอ
มันบ่คือแต่เก่า
้ ได้เน้นขี้ไก่บ่น่ะสำหรับ อั่น บักพริก ถ้าสมมุติว่าสิเฮ็ดขายจั่งซี้นะ
คืออยู่นี่บ่ได้เน้นเดะ
บ่
เน้นแหน่แต่ปุ๋ย
โอ้ เน้นแต่ปุ๋ย
แม่น
สูตรเดียวเลยเนาะ แต่ว่าหากหากออยเอาพี่น้อง
แม่น แม่น
สูตรเสมอสูตร
จ้ะ
เพิ่นว่าปุ๋ยหมัก
ใส่ปุ๋ยหมักอย่างเดียว
อืมอย่างเดียว นี่คือต้นกล้าเดือนกว่าบ่น่ะ
แม่นเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง โอ้ย งามแรงพี่น้อง อันนี้บัดนี้เวลาปลูกเฮาเด็ดยอดเด็ดใบบ่น่ะ
เด็ดยอด
เด็ด
เด็ดยอด
เด็ดออกจั่งซี้เลยบ่
แม่นจ้ะ
ต้องบ่ต้องเด็ดใบแม่นบ่เอาเอาใบไว้จั่งซี้เนาะ
บ่เด็ดแต่ยอดจั่งซี้
โอ้เด็ดแต่ยอดออก
แม่นเด็ดยอดออก
ให้มันแตก
มันก็สิแตกออกลำลำต้นเองมันถ้ามันสูงเกินเราก็เด็ดลงต่ำกว่านี้
โอ้ บ่
ให้มันแข็งเวลาเราปลูกมันก็สิต้นแข็งแข็ง
อ
ถ้ามียอดมันก็สิกองลงจั่งซี้เวลามันโป่งแหนงมันหนัก
ืม โอ้
ก็สิเฮ็ดให้ต้นมันล้ม
บ่อันนี้สิดอกเลยตัวนี้น่ะเนาะแม่นบ่นี่ <laughs> บ่
นาง มันถืกฝน
โอ้
ฝนใหญ่มามื้อนั้นติล่ะ
อืม
ก็สิอ้อยปุ๋ยแหน่มันบ่งามก็อ้อยปุ๋ยแหน่บาดนี้มัน
เออ
อ่อนมันหยังมันก็เลยหย่อติล่ะบาดนี้
โอ้งามดีอยู่พี่น้องเอาไปปลูกบ่พอข้าวก็สิเป็นหน่วยเด้อนี่ขออภัยเสียงรถอยู่ใกล้ทางแฮง <laughs> อยู่ติดทางแฮงถนนเดชน้ำยืนท่าโพธิ์ศรีเดชน้ำยืนนี่แหละจ้ะพี่น้องมาแวะเอาไปปลูกได้ปลูกไว้นำโพนนาหรือว่าสิปลูกเพื่อการขายก็ได้เนาะมีเบี้ยไว้ให้เรียบร้อยร้อยต้นต่อเจ็ดสิบบาทเนาะน่ะเนาะ
แม่น แม่น
ก็พอซื้ออยู่เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ขอบคุณน้าหลายๆจ้ะเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ให้อาจสิมีคนโทรมาหาเรื่อยๆอยู่
จ้ะ
<laughs> สิมีเบี้ยบักพริกให้พ่อบ่วุ่นเนาะน่ะเนาะ
<laughs>
<laughs> ฮอดยามปลูกยามฝนมาแล้วไผก็อยากได้แล้วพี่น้องมาหาให้พี่น้องเฮาเพื่อผู้อยากปลูกจ้ะเลาะๆแถวเขตเดชน้ำยืนน้ำคุณนี่ล่ะใกล้ๆมาเอาได้เพราะว่าบ่มีจัดส่งเนาะน่ะเนาะ
บ่จ้ะ
มาเอาอยู่เรือนเด้อพี่น้อง
ถ้าอยากได้ก็มาซื้อเอากับสวน
จ้ะมาซื้อเอากับสวนแล้วก็มีเบอร์โทรไว้ให้นั่นล่ะ
จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
ว้าอยู่บ่